และในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะท่านผู้ชมนะ กับวันที่ผมได้มาทำ One Punch Man อีกรอบหนึ่งนะ <laughs> คิดว่าจะได้เลิกทำไปทำ Ranger อย่างถาวรจริงๆไม่ใช่นะผู้เล่นนะครับ วันนี้ครับเรามารีวิวทางด้านของฟุบุกิ ปั้นสุดทุกอย่างนะครับ5ดาวม่วง5ดาวเหลืองนะครับ จริงๆเนี่ย มัน5ดาวม่วง5ดาวเหลืองตั้งแต่ตอนที่อาวุธเข้าแล้วนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้รีวิวนะ เพราะว่าผมคิดว่า คือผมรีวิวไปแล้วจะรีวิวอะไรอีกอะ นะแต่ตอนนี้เราหมดคอนเทนต์นะ Ranger ก็รอนะครับ ตอนนี้กำลัง เก็บตังค์ซื้อตัว 50,000 บาทอยู่นะ เก็บตังค์ซื้อตัวโคนี่แชมเปญนะ spoil ไว้ก่อนนะNFT นะ ก็เลยยังไม่ได้ลงคลิป Ranger นะครับ เลยมาพักมาลง One Punch Man ก่อนนะครับ ก็ วันนี้เป็นวันจันทร์ใช่ไหมเป็นวันที่ผมนั้นเป็นวันที่เราต้องเติมคูปองนะครับ ก็เติมไปแล้ว 2,700 นะ มีเหลือเท่าไหร่มีอะไรแพ็คก็กดไปดูก่อนนะ 2,300 นะ มีแพ็คอะไรให้กดบ้างนะ ขออนุญาตดูก่อนนะเราค่อยไปเข้าไปสู่เนื้อเรื่องเนื้อหานะ มีแพ็คนี้นะ รับพลังงานกำลังอ่ะ อันนี้ต้องซื้อประจำนะ เพื่อที่จะสะสมป่องม่วงให้มันทันนะครับ โอเค ไม่มีอะไรให้จัดแหละนะครับ แล้วก็จะมารีวิวฟุกิปั้นสุดทุกอย่างนะครับผมก็5ดาวเหลือง5ดาวม่วงพลัง69ล้านนะครับพลังโจมตีรวม5ล้าน7นะ อุปกรณ์อันนี้ก็สวยๆ อุปกรณ์ก็6ดาวเหลือง6ดาวม่วงนะครับผมตาบับก็6ดาวเหลือง6ดาวม่วงนะ เป็นโบนัสต่อสู้3แถว speed 1แถว อันนี้ก็จะเป็นลด damage รับประลอง2อันโจมตี2อันนะครับ แล้วก็เพิ่ม damage โบนัสนะ นี่ก็อัตรา critical 2แถวอะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนทักษะนะครับเขาก็ใส่ตามนี้เลยนะครับ เป็น damage ต่อเนื่องเพิ่มขึ้นกับ โอกาสถูกคีลดลงนะครับ ให้ตัวมันยืนนานๆนะ ส่วนพิเศษก็ขั้น7ขั้น7แล้วก็ขั้น4นะครับ โอเค เราไปรีวิวกัน เราไปตีใครดีนะ เราไปตี เคโทสละกันนะ ไม่รู้เคโทสแกเอาโอซิลิสไม่ลงหรือว่าแกไม่ได้ตีก็ไม่รู้นะ พอตอนนี้ผมก็ดันมาที่391ล้านนะครับ ใกล้392ล้านแล้ว ซึ่งเดือนนี้มีแผนว่าจะปิดที่400ล้านนะครับ เราก็จะใส่ตามนี้อันจริงก็392ล้านแหละนะ เพราะว่ามี ทางด้านของค่ายลบนะครับ รูใช้ตามนี้นะ ส่วนคอยังไม่เวล10นะ แค่ใกล้เวล10โอเค20เพชรไป ถ้าเสียงเกมดังขออภัยด้วยนะผู้ชมนะ หรือถ้ากระตุกไงก็ต้องขออภัยจริงๆนะ เนื่องจากผมนั้นก็ ได้ทำในแอปใหม่แล้วนะ โอเค เรา ซอมบี้แมนเขาเปิดก่อนนะ ขออภัยนะท่านผู้ชม ซอมบี้แมนเขาเปิดก่อนนะครับผมสับบันแค้นหรือเปล่า เขาฟาดมาที่180,000นะ แล้วก็ระเบิดปะแปะปะแปะไปนะ แล้วฟาดกลับมาที่กลยุทธ์ประมาณ300,000นะ เราก็ฟาดกลับไปนะอยู่ที่เท่าไหร่ปึ๊บปึ๊บ ไปเอ็ม16 ล้านนะโอ้โหเยอะหลายเท่าเลยนะ และทีนี้ราชาเดลึกเขาต่อยมาหมัดแรก กี่ล้านกันเชียว เปม263 ล้านนะ ฟุบุกิเขาอันติมาเท่าไหร่ จึ๊บ อาจจะกระตุกหน่อยนะท่านผู้ชม19 ล้านนะว่าแปะสถานะพายุนะ แล้วฟุบุกิเราก็อันติไป อยู่ที่เท่าไหร่69 ล้านเยอะกว่ามากเลยนะแล้วทะเลเรา อะไรลูกอาจจะกระตุกนะท่านผู้ชมขออภัยนะเนื่องจากผมเปลี่ยนแอปนะ ให้เล็กต่อยแป้ม100 ล้านป่ะเมื่อกี้156 ล้านป่ะ อุ้ยจะติดโล่ขนาดนี้ระเบิดทีเดียวติดโล่แล้วเมื่อกี้ กระตุกว่ะท่านผู้ชมขออภัยจริงๆนะเนื่องจากแอปเก่าผมใช้ไม่ได้นะอันนี้ต้องขออภัยท่านผู้ชมจริงๆเลยนะ อาจจะกระตุกดูกิดหน่อยระเบิดแปะไปเลย ปึ๊บ จิ้มไป กระตุกกระตุกจัด ระเบิดไประเบิดไปอีก2ปึ๊บ ใช้นี่ไปลูน จักรพรรดิเด็กปึ้ม13 ล้านไป ไทยเล็กตายเอาฟูกิตายไหมเอา เริ่มถือมาป๊อแปะป๊อแปะไหมป๊อเปียะป๊อเปียะ ไปหวัน จริงๆเรียกว่า one turn kill ได้ไหมอ่ะไม่เรียก one turn kill แล้วกัน แต่รู้สึกว่าเคโทสกระบางขึ้นนะ มันจบไวไปไหมท่านผู้ชม <laughs> แต่คอมผมมันก็ตกอ่ะผมแบบไม่ใช่คอมผมกากนะผู้ชมผมคอมดีนะแต่ว่าแอปมันกากครับแอปบูแตกนะ ปกติเขาทำแอปแหละ LD Player ใช่ไหมเดี๋ยวรอบหน้าผมไปทำนะ เคโทสแกก็ปั้นฟูกินะอ๋อ4 ดาวเหลือง3 ดาวม่วง อาวุธก็มีไม่ใช่เหรอ แกก็ปั้นสุดนะ เนี่ยแกปั้นสุดมากเลยนะ เนี่ยแกก็ปั้นสุดนะแต่ทำไมแกถึงตายไวจัง อะไรก็ไม่รู้นะ ปล่อยเขาไปนะ ท่านผู้ชมครับเราทำคลิปอะไรต่อดี <laughs> ยังไงดียังไงดีคอมมันกระตุกด้วยผมแบบก็อยากรีวิวแค่เกมเดียวนะ เอาไปรีวิวแค่เกมเดียวแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครที่อยากให้ผม ทำคอนเทนต์อะไรในเกม One Punch Man บอกได้นะบอกได้นะเพราะว่าผมเนี่ย หมดคอนเทนต์ One Punch Man จริงๆนะไม่ใช่ว่าผมเบื่อเกมแต่มันหมดจริงๆผมคิดไม่ออกสมองผมมันตันนะตอนเนี้ย คือใจมันอยากจะทำแต่ Line Rangers นะตอนเนี้ย <laughs> นะอยากจะทำแต่ Line Rangers จริงๆ One Punch Man มันไม่มีตัวใหม่แล้วคอนเทนต์หมดจริงๆนะใครให้ผมทำอะไรเนี่ยก็เม้นกันได้รีวิวตัวไหนเม้นกันได้นะผมทำให้ได้แน่นอนนะตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ